หมดละ
สองคนอย่างนี้เดี๋ยวพานอนแพลุงนี่ก็ได้เนี่ย
อ่า
อาบน้ำตรงนี้ก็ได้
อ่า
สองคนอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
จ้าจ้าเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ
ไปแล้วครับลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปโอกาสหน้าไปเจอกันใหม่
ครับ ท่าแพซอย2แล้วเราจะมารอรถขึ้นปิล็อกที่นี่แหละ รถปิล็อกจะมี3รอบวันละ3รอบ คือรอบ 10:30 11:30แล้วก็เที่ยงครึ่งหลุดจากนี้ก็คือ bye bye วันต่อไป มันมีแปลงกับอีต่อง อ๋อ นี่บ้านไร่ ไปไหนกันครับ ตลาด ไป ต่องครับ ใช่ครับ อ๋อ จะไปอีต่องครับ ครับ ขอบคุณครับ
2,000 years later.
ไอ้ใช่แล้ว นี่เขามีอีต่องข้างบน ไป
เอาขึ้นมาข้างเลยค่ะ หัวฝนตก
อ๋อ
จริงเหรอเดี๋ยวเผื่อฝนตกเปียกก็ขึ้นไปข้างบนฝนตกนะ แต่ตรงนี้ไม่แน่ น่เนี่ย
ที่หมู่บ้านอีต่องนี้ก็ชื่อเดิมนี้ไม่ได้ชื่อนี้นะ ชื่อเดิมเขาคือหมู่บ้านนัดเองต่อง ที่แปลว่าเทพเจ้าแห่งหุบเขา อะไรประมาณนั้น ต่อมาก็เคยเรียกเพี้ยนกันนัดเอ็นต่องนัดเอ็นต่องกลายเป็นอีต่อง พอได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าก็สมควรที่จะชื่อนี้แหละ เทพเจ้าแห่งขุนเขาอะไรประมาณนั้น ก็ดูดิ เมืองนี้ที่แบบหมอกเต็ม คือต้องทั้งเช้าทั้งเย็น ร้านนี้สวยมาก เป็นแบบเหมือนแบบ มีของเก่าเต็มไปหมดเลย มิว
แมวกินนม
<laughs> ฮัลโหล อันนี้คือพนักงานรับแขก พนักงานรับแขกไม่สนใจลูกค้าเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องเคลมนะเนี่ย มาแล้ว บ้านนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ60
60เลยครับ อ๋อ นี่มีมาเป็นเซตแบบนี้เลย
วิธีทานของที่บ้านนะลูกปังปิ้งไข่ลวกลูกปรุงไข่แล้วก็ขนมปังจิ้ม
เอาขนมปังจิ้มไข่
ใช่ปรุงก่อนนะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งแล้วแต่ชอบ
โอเค ขอบคุณมากครับ วิธีกิน ป้าเขาบอกว่าให้ ปรุงอันนี้ก่อน เดี๋ยวลองชิมดู โชยุใส่แม็กกี้นิดนึง แล้วก็ใส่พริกไทย เอาไม่ออก ต้องปรุงก่อน ปรุง ได้แล้ว เสร็จแล้ว เอาขนมปังปิ้งจุ่มลงไป น่ากินมาก เฮ้ยอร่อย เพิ่งรู้ว่ามีวิธีกินแบบนี้ด้วย ฟินอ่ะ ใครมาต้องลอง โอ้โหนี่คืออากาศตอนเที่ยงนะเนี่ย ดูดิ หมอกเต็มเลย อากาศดีมาก ที่ปิล็อกนี่ เมื่อก่อนนี่เขาดังเรื่องแบบทำเหมืองนะ คือแบบว่าอยู่ที่นี่ก็มีแบบ ในภูเขาในอะไรเงี้ย มีแบบแร่ธาตุเยอะอะไรเงี้ย คนก็จะมาทำเหมืองกัน ซึ่งชื่อปิล็อกจริงๆมันไม่ได้ชื่อนี้ จริงๆชื่อปิล็อกมันเพี้ยนมาจากว่าชื่อผีหลอก ทำไมถึงผีหลอก เพราะว่าคือเมื่อก่อนอะเวลาคนเขาทำเหมืองอะมันต้องเจาะเข้าไปในภูเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันเหมือน safety มันยังไม่ค่อยดีอะตอนนั้นอะเหมืองก็ถล่มบ่อยคนก็ตายเยอะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบ เรียกกันว่าเหมืองผีหลอก ทีนี้ก็เรียกต่อมาเรื่อยๆผีหลอกผีหลอกผีหลอก ปัจจุบันกลายเป็นปิล็อก ได้ไงไม่รู้ <laughs> เออทำไมหมูจุ่มน่าสนใจกว่า นี่ได้ครึ่งทางยังไม่รู้ แต่ผมว่าเริ่มอยู่ไกลลิบๆแล้ว เดินตรงขึ้นไปอีก นี่เพิ่งเริ่มเองนะ <laughs> โอ้โห ให้กำลังใจสุดๆ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วยอดนู้น ข้างหลังสวยมาก ตรงนี้ข้างหน้านี่จะ อ๋อ นี่ไง ใครเขียนนะ ใครช่างเขียนนะ
จุดนี้วิวสวยดีนะ
นี่ตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เจอทางแยก ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี แต่ตรงนี้น่าจะใช่หรือเปล่า เพราะยอดมันอยู่นู่น นี่ทางขึ้นเหรอเนี่ย ไกลว่าไง ว้าว ขึ้นยังไงอะดู ขึ้นสิ นำสิ นี่ไงขึ้นให้ดูด้วย อ๋อ โอเคตามลูกพี่ไป อ๋อพี่ไปอยู่นี่ ไปเลย ลุยจุดนี้ต้องไปทางอุโมงค์ อุโมงค์ไหน อุโมงค์ไหน เมื่อกี้ที่ไปดูในเหมืองมาตรงข้ามบ้านอีต่อง สรุปคือเราเคยมาที่นี่แล้วประมาณ10 กว่าปีที่แล้วจำได้ว่ามัน มีเหมืองมีอุโมงค์ให้เดินเข้าไปได้แต่ ไอจุดที่เราไปบ้านอีต่องตรงนั้นมันไม่ใช่ไง แล้วนี่ขึ้นมาเดินช้างศึก รู้สึกว่าจะมาเจอคลับคล้ายคลับคลาเหมือนว่าอาจจะใช่ที่นี่เนี่ยไอจุดนี่แหละที่เป็นอุโมงค์เข้าไป แต่ตอนนั้นเรามามันต้องใส่ หมวก เหลืองอะไว้กันแบบของหล่นใส่หัว นี่ก็เลยไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าไม่มีหมวก ไงใช่ด้วยเนี่ยอุโมงค์ขุดแร่เก่าเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ไงตรงนี้ก็เป็น อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เขาปิดอย่างนี้เลยอ่ะ คือเมื่อก่อนนี่แบบ จะมีแบบคนจัดการมีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่ตรงนี้ไง มีแบบว่า safety อยู่เงี้ยใส่หมวกใส่มีติดไฟข้างในแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ แต่นี้คือต้นไม้ขึ้นรกทึบไปแล้ว นี่ไง เห็นปะ ข้อปฏิบัติการเยี่ยมชมอุโมงค์เก่าเนี่ยใส่หมวกนิรภัยใส่รองเท้าบูทคือเมื่อก่อนมีหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอ่ะ รู้สึกโชคดีเลยที่ตอนเด็กได้มีโอกาสได้เข้าไป นี่ ที่มาของชื่อปิล็อก ที่เพี้ยนจากคำว่าผีหลอก เห็นจะไปช้างเผือกเขาไปไหนไปขวาเหรอลูกพี่ไปนู่น อ๋อลูกพี่ขึ้นมาชมวิวเหรอลูกพี่ นี่เจอทางและทางขึ้นเล็กๆ ฮัลโหลทางนั้นเหรอ ไปทางนู้นใช่ไหม เนินช้างศึกอยู่ข้างบนนะแต่หาทางขึ้นไม่เจอละ แต่มุมนี้ก็สวยอยู่ เขาช้างเผือกอะนะ โอ้ มองเห็นเขื่อนด้วยนู้น สวยมาก
ชี้ไปเรื่อยละ อันไหนภูเขาอันไหนทะเลเธอ
60 โลเอง60 โลอะอันดามันแล้ว